นี่ครับไซส์บักเอ๊บเลยตัวนี้บลักกัก นี่ครับ โห ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมนะสมหมายแตกก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ เช้านี้หลังจากออกอากาศมานะครับเราก็ลุยหาตกปลาเช่นเคยนะครับ อากาศช่วงนี้ก็จะหนาวนะครับแล้วก็จะมีลมด้วย เหยื่อผมก็จะใช้เป็นเจ้ากบไฟเหมือนเดิมนะครับ เหยื่อจากค่ายโคราชานะทริปแรกนะครับ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ ลุย ข้างทางตามสไตล์นะสมนะครับไปไปลุยกันครับ ไม้เดียว ไม้เดียวเรียบร้อยเลยเสียงกัดเหมือนจะตัวใหญ่กว่านี้ นี่ครับ กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเหลืองนะ เดี๋ยวเก็บไปก่อนครับ ก็ตรงนี้ก็ตีตามสูตรนะครับ ตีขึ้นผัก ลากลงดันน้ำมาใส่จุ๊บเลย น้ำไม่แห้ง <laughs> โอเคเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัว สื่อรถลองดูครับมันเป็นหลุมอยู่นี่ ไซส์สวยเลยครับตัวนี้ นี่ นี่ครับ กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเหลืองนะ นี่ ใสสวยเลย ดันน้ำออกมาใส่เต็มๆเลย จุ๊บ เต็มคำแน่นอนก็คือตรงนี้นะครับ ที่ผมเลือกตีตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะลึกหน่อย แล้วก็ สังเกตว่าฝั่งเนี้ย เห็นไหมมันจะตื้นนะครับ อ่า ตรงข้างหน้าใต้สะพานนี้มองเห็นดินเลยนะ อ่า มันเป็นหลุมอยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็เดาว่ามันมันมีตัวอยู่ตรงนี้แหละ เพราะตรงนี้น้ำมันจะลึกกว่าเพื่อนนะครับ การตีปลาช่อน น้ำน้อยๆนะครับ เราต้องหาตี
แห้งยังมีมานะอีก
ตามหลุมนะครับ ตามหลุมที่มันลึกกว่าเพื่อน ตรงนี้มันลึกกว่าเพื่อนครับ ตรงนี้น้ำมันจะลึกกว่าเพื่อน มันน่าจะมาหลบอยู่ตรงนี้แหละครับ เพราะว่าที่อื่นมันแห้งหมด ตรงนี้มันจะลึกหน่อย อ่า พอดีป้ายังบอกนะครับว่า น้ำแห้งขนาดนี้ยังมีตัวนะครับ เนี่ย อ่า เนี่ยนะครับ ถ้าน้ำน้อยๆ น้ำแห้งๆนะครับ หาหลุมที่มันลึกกว่าเพื่อนนะครับ ปลามันจะลงไปหลบอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับ ที่สำคัญทำไมน้ำแห้งๆผมถึงตี คลองเนี่ยมันเป็นคลองตันนะครับ ก็เหมือนปลาอยู่ในบ่อครับ มันไปไหนไม่ได้ มันเป็นคลองตัน มันก็หลบอยู่ในนี่แหละ แต่จะกัดไม่กัดอีกทีนึงนะครับ อีกเรื่องนึง <laughs> โอเค ตรงนี้ก็ใช้งานได้ผล นี่ครับ กบไฟแถมใบทุกตัว สื่อรถ
โอ้โห โอ้ย
แต่มันลมนี่แหละ
ตีกรี๊ดตีกรี๊ดแม่งไม่มีออกมากัดเลย โอ้ใหญ่จังวะ
เป็นโลเลย
ไม่ถึงอ่ะ
<laughs> อ้วนด้วย อ่ะ ค่อนข้างจะลมนะครับ นี่ครับ ไซส์บักเอฟเลยตัวนี้ บลักกัก นี่ครับ โห กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับสีเทา ก็คือการเข้ากัดของเจ้าตัวนี้นะครับดันน้ำออกมาจากในผักเลย ดูตุ๊บลงไปแล้วก็วิ่งเลยผมก็ลดคันให้นิดนึงแล้วผมก็สวนนะครับ เต็มๆเลย อ่า นี่ ความยาวก็ เกินศอกนะครับ ใหญ่ๆครับตัวนี้ แล้วก็ข้างทางรถก็จะเยอะนิดนึงนะครับโหรู้เรื่องเลยไม้เดียวนะครับจังหวะดี คือผมเดาว่ามันอยู่ในร่มพอดีโอเคครับ ลมแรงเดี๋ยวลุยต่อ กบไฟแถมใบทุกตัวสื่อโลด โอ้ยลม ลมแรงมากนะครับอ่าเนี่ยแต้มสองตรงนี้ครับ กัดเป็นเจ้ากบไฟสีเทาตัวเดิมนะครับกัดอยู่ที่เดิมเลย ลมแรงมาก ตีถือไปถือมานะครับออกมากัดอีก สองแต้ม โอเคลมมันแรงครับเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อโหลด แดดมันส่องไม่เป็นไรหรอกครับไซส์ไม่โตครับนี่ กัดเป็นเจ้ากบไฟนะสีแดง เดี๋ยวผมปล่อยเลยครับ โอเคเดี๋ยวลองใหม่ครับ เราเลาะข้างตลิ่งนี่แหละกบไฟแถมใบทุกตัว สื่อโหลด เข้าฝั่งไหนดีวะเนี่ย อ่ะ ฝั่งนี้ไม่มืดแต่ว่ามันจะลมนะครับนี่ แต้มสองตรงนี้นะครับไซส์โอเคขึ้นมา กัดเป็นเจ้ากบไฟสีแดงตัวเดิมนะครับ ไม่รู้ช็อตกัดจะยังไงนะมันจะบังตรงนี้พอดีเลย กัด วิ่งมาดูดจุ๊บเข้าไปเรียบร้อยโอเคครับ ลมเดี๋ยวลองซ้ำใหม่เผื่อมีตัวอีกกบไฟแถมไปทุกตัวสื่อโหลด ก็โอเคครับตอนนี้ก็ ใกล้จะสิบเอ็ดโมงแล้วนะได้เวลากลับไปพักผ่อนแล้วครับ ก็ทริปแรก ก็ได้ตึงมือเหมือนเดิมนะครับผลงานเจ้ากบไฟเหยื่อจากค่ายโคราชานะครับ แต่วันนี้อากาศไม่ดีนะครับตอนเช้าก็จะเย็นแล้วก็สายมาก็จะลมนะครับแต่ก็ไม่พลาดนะครับ ตึงมือเหมือนเดิม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับส่วนคลิปหน้าจะไปทางไหนก็ ฝากติดตามไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องกลับไปพักผ่อนแล้วครับ สวัสดีครับ